ค่ะมาเตือนภัยกันบ้างนะคะ เตือนภัยแก๊งคอลเซ็นเตอร์ คือสแกมเมอร์ในรูปแบบหนึ่งนะคะ นั่นก็คือหลอกโอนเงินแล้วก็ขโมยข้อมูลส่วนตัวค่ะ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเตือนพี่น้องประชาชนให้ระวังภัยแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ซึ่งถือเป็นหนึ่งในรูปแบบของสแกมเมอร์ที่มีพฤติกรรมเข้าข่ายหลอกลวง เพื่อหวังผลประโยชน์ทางทรัพย์สิน หรือข้อมูลส่วนตัว โดยมักใช้โทรศัพท์เป็นช่องทางหลักในการติดต่อเหยื่อกลุ่มมิจฉาชีพเหล่านี้นะคะ มักจะแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ ตำรวจ ธนาคาร หรือบริษัทขนส่ง เพื่อสร้างความเชื่อถือก่อนใช้วิธีต่างๆ เช่น หลอกให้โอนเงินโดยอ้างว่ามีคดี หรือพัสดุต้องตรวจสอบ หลอกให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแฝงมัลแวร์เพื่อดูดเงินในบัญชีค่ะ ประชาชนนะคะต้องมีสติค่ะ และอย่าหลงเชื่อคำกล่าวอ้างใดๆ จากปลายสาย ไม่ทำธุรกรรมใดๆ ผ่านแอปพลิเคชัน LINE ที่อ้างว่าเป็นเรื่องของทางราชการ โดยให้ประชาชนได้ตรวจสอบจากต้นสังกัดก่อน เพื่อความปลอดภัย หากสงสัยว่าเป็นมิจฉาชีพ ควรวางสายทันทีค่ะ ไม่ให้ข้อมูลส่วนตัวและไม่โอนเงินโดยเด็ดขาด สายด่วนนะคะ สามารถโทรไปได้เลยค่ะที่ 1441 ศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ ไม่หลงเชื่อ ไม่โอนเงิน และไม่ให้ข้อมูลส่วนตัว คือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ค่ะ